ระหว่างร่องน้ำแดงเดชนาคำพบกับร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่บัวลอย
จับตาดูครับผู้ให้คำตอบอยู่ณลำน้ำชีแล้ว ตอนนี้เรือทั้งสองลำเข้าเทียบชุดแล้ว พี่น้องเอ๋ย เรือในเที่ยวต่อไปนั้น ระหว่างเรือเดชนาคำในร่องน้ำแดง พบกับเจ้าแม่บัวลอยอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน ขณะนี้เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว จับตาดูครับพี่น้อง หัวเรือนิ่งแล้ว เดชนาคำบอกว่า บัวลอยเรือไหลครับ กรรมการสั่งให้เรือขยับขึ้น มีการยกพาย ของในหัวครับ ตอนนี้ปล่อยเรือมา เสมอแล้ว
ออกมา
มาแล้ว มีการฟาวครับพี่น้องมา กรรมการบอกเที่ยวนี้ต้องถอยเรือกลับไปครับ
โอ้ยจะไม่ตามราคาเนาะเสียงบ่มี
โอ้โหมีการลักไก่ครับเที่ยวนี้เรือไม่นิ่งครับ ต้องบอกว่า กรรมการไม่ยอมครับ ผลการจับสลากเรือในเที่ยวที่3เทพปทุมทองอยู่ใน
น้ำแดง
เทพปทุมทองอยู่ในร่องน้ำแดง พรพระเกษมอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน จับตาดูครับเที่ยวที่3ครับ
ครับ ขอเสียงตบมือให้กำลังใจแม่บัวทองจากจังหวัดศรีสะเกษครับสวดๆครับพี่น้อง
ครับขณะนี้เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว มาดูครับ เรือในเที่ยวที่19ครับเดชนาคำพบกับเจ้าแม่บัวลอย จับตาดูครับ เรือนิ่งแล้ว กรรมการพร้อมแล้ว ว่ายังไงท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง ท่านผู้ชมบอกพร้อมแล้ว จับตาดูครับ แม่ ในนามของเดชนาคำบอกเรือยังไม่นิ่งครับ
มาแล้วจริงๆแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยวนี้เที่ยวที่ 19 ล่องน้ำแดงเด่นนะครับไอ้จ๊อบขมังเวทจากจังหวัดร้อยเอ็ดพบกับล่องน้ำเงินเจ้าแม่บัวลอยเจ้าภาพจากจังหวัดมหาสารคามใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นผู้ว่านายอำเภอไม่รู้เที่ยวนี้ขอสับปนปี้ขยี้หนีหนีได้หนีไม่ได้หนีได้หนีไม่ได้
เดชนาคำก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยน้ำแดงกระจุยกระจายกุ้งหอยปูปลาลงไปจ้ะเดชนาคำจะให้เกิดรอบที่สามขึ้นในศึกครั้งนี้
ว่าแล้วรักย้ายจากตัดกระเทยคนในน้ำเจ้าแม่บัวลอยสีไหลจากมหาสารคามจะแหลงจะแสงปีหนีหนีแล้ว
หนีไปไหนจะหนีไปไหนในเมื่อตอนนี้เด่นนะครับก็เริ่มตีแรงแสงจี้ก่อนขอคู่กี้ผายหมดผายเบี้ยผายเสียดผายสีตีแรงแสงจี้มาแล้วจ้า เอาละเว้ยเอาละวะยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกโหสุดท้ายโหสุดท้ายรักใจกรรมการเลยเที่ยวนี้เอาละเว้ยเอาละวะสับบนปี้ขยี้เอาละเอาละเว้ยเอาละวะยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกจะออกแม่บัวลอยหรือเด็กนาคำเอาละเว้ยจะออกแดงหรือน้ำเงินเอาละเว้ยเอาละเว้ย
ว่าแล้วเรื่องบัวลอยเราแข่งกันที่นี่นะ
ครับเที่ยวที่ 19 ตามสุจิบัติการแข่งขัน กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงให้กับเรือเดชนาคำจากจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายชนะครับ
ครั้งนี้มีรอบที่สามเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ระหว่างเดชนาคำและเจ้าแม่บัวลอย
ขอเชิญผู้จัดการ